สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์ ก็ตามสัญญาค่ะ หลังจากเมื่อเย็นวานทำส้มตำให้ลูกแล้วก็กินกับแกงหมูเทโพนะคะ เช้านี้ลูกบอกว่าแม่ต้องย่างหมูให้หนูด้วยนะ แล้วก็ตำส้มตำอีกเหมือนเดิม อร่อยอะ ก็
เริ่มดีแล้วนะคะ
ตื่นสายค่ะตื่นกันเกือบห้าโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ
ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ
ก็ กินมื้อเดียวไปเลยค่ะ กลางวันกับเช้า
หอม
ก็หมูนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ เขาหมักมาเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูสำหรับทำสเต็กอะค่ะ เขาหมักเครื่องปรุงทุกอย่างมาแล้ว เราก็แค่เอามานาบกับกระทะนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ แรกๆนี่ก็ถ่ายเองนะคะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ พลิก บางทีพลิกหมูนี่เกือบจะหลุดออกจากนี่เพราะว่า มือถือบังบังหน้าเลย เพราะแก้วใช้แท็บเล็ตอันใหญ่ถ่ายมันจะบังสายตาแก้วพอดี ก็ ย่างหอมหอมหอมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคอยดูนะคะชิ้นแรกเนี่ย
หอมมากๆเลยค่ะ
แป๊บเดียวลูกสาวเขาออกมาช่วย เขาไปล้างหน้าแปรงฟันอยู่ เขาตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะมาย่างหมูเอง ให้แม่สับมะละกอแล้วกันหนูหิวแล้วเงี้ย พอเขามาก็มัวแต่คุยมัวแต่ถ่ายรูปกันเพลินค่ะ ชิ้นแรกนี่
ใช่ก็ไม่ต้องเสียงมาก
ไม่เกรียมเลยค่ะ แต่ว่า ไม่ได้เกรียมเพราะว่าไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนแต่ว่านานนะคะ มัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่คุยกัน มัวแต่คุยกันเลย จะไหม้ไปนิดนึงแต่ข้างนอกนุ่มค่ะ อุ๊ยไม่พูดผิด ข้างนอกเกรียมแต่ข้างในอ่ะนุ่มค่ะ แต่แก้ตัวนะคะ ชิ้นที่สองนี่ก็สวยงามเนี่ยนี่นี่ที่พลิกนี่คือใช้มือเดียวนะคะ เนี่ย พลิกแล้วคนเนี่ยคือ กล้องบังอยู่เราก็จะมองไม่เห็นนะ เราก็จะใช้อีกมือมือขวานะเขี่ยเขี่ย ชิ้นแรกนี่ค่ะ ด้านนี้เกรียมเลยพี่น้อง แต่ขอบอกว่า ข้างในยังนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำสองชิ้นนะ กินคนละชิ้นแม่กับลูกนะคะ นี่ชิ้นที่สองแก้ตัวนะคะ ชิ้นที่สองนี่จะสวยหน่อยนึง ก็พอหั่นแล้วลูกสาวบอกว่า อืมแม่กินร้อนๆนี่อร่อยเนาะ ก็ให้ลูกเขาชิมแล้วก็บอกว่า งั้นลูก
ก็แต่มันนิ่มหน่อย
ลองท้องไปก่อนกินกับข้าวไปก่อนนะ
อืม
เพราะว่า
ก็ต้องทำไฟอ่อน
ธรรมชาติบ้านแก้วถ้ากิน
ๆนะกรอบนอกนุ่มใน
ส้มตำกับข้าวอ่ะจะปวดท้องค่ะจะแสบท้อง
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ได้ปวดแบบ ท้องเสียนะคะคือแสบท้องอะค่ะ
นี่เลย กรอบนอกนุ่มในเนี่ยลูก
เพราะว่า ต้องกินข้าวเขาก็เลยกินข้าวกับหมูหมู
ค่ะน่ากินปะ
เขาเรียกหมูย่างเนาะ ย่างในกระทะเนี่ย ไปก่อนก็ลูกเขาก็ถามนู่นนี่นั่นหลายอย่างอยู่เนาะ เราก็สอนเขาไปค่ะ
เนี่ย อร่อยกว่าที่ร้าน
กรอบนอกนุ่มในไง นี่ตัวไม่นี่หรอกแม่ไฟอ่อนเมื่อกี้ไฟแรงแบบ
อ้าวทำไมมันกดปิดไม่ได้อะ
ได้ เดี๋ยวดีๆนี่ไงว้าว
แม่ใส่นี้ด้วยเหรอพริกไทยด้วยเหรอ หรือว่ามันมาสำเร็จ
เขาหมักทุกอย่างมันมีเครื่องหมักอะกระเทียมพริกไทย
อ๋อเราก็แค่เอามาทำเนี้ยีนะ
รากผักช ใช่แล้วก็ซอส
ไอ้ที่จีนโอ้ที่จีนหมูหายากจะไปหวังเลย
เขาหมักมาแล้วเราก็เอามานี่อย่างเดียวสเต็กก็มีเนื้อก็มีไงที่แมคโครมีทุกอย่างอ้าวอุ้ยอ่ะ อ่ะ ชิ้นนี้สวยงาม นุ่มมาก นี่ นุ่มเหมือนเดิม อืม นุ่ม อืม
เออไม่เห็นต้อง เอียงไหม
เนี่ยเนื้อเขานุ่มๆข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ มะละกอยังไม่ได้นี่ดิลูกนี้เราตำเสร็จค่อยนี่เนาะกินร้อนๆใช่ปะ หมูอ่ะ
อืม
ชิมดิ
ชิมก่อน
ร้อนนะ
ร้อนแน่นอนอ่ะ ต้องถ่ายแม่ชิมเหรอ
ให้ดูอ่ะ
อ่า
อืมอร่อยปะ
อืมอร่อยอืมนิ่ม
มือสับขั้นเทพปับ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 จับจับ <laughs> ชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ หิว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 ไหมลูก
หิวมาก
สับมะละกอไวไวยึกยึกยึกจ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 ึก
เดี๋ยวเข้ามือหรอกไม่เอา
จึกจึกจึกไม่เข้าหรอก
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ขั้นเทพ มือลูกพันเซียน
เออ แล้วไปอยู่จีนจะหามะละกอไงเนี่ย
ไม่มีส้มตำหรอกเมืองจีน
เห็นพี่เขาบอกมีร้านส้มตำแต่ไม่อร่อยมันเป็นสไตล์คนเออมันสไตล์ต่างชาติอะ
แต่มันจะไม่อร่อยเหมือนของเราหรอก ของเรามันรสชาติตามใจปากถ้าเราซื้อ
ก็เลยต้องไปถามว่ามะละกอซื้อที่ไหนก็ปกติ
เราทำกินเอง
พี่เมดเขาก็
ก็ง่ายๆเนี่ยลูกใส่กระเทียมเนี่ย
เออพี่เมดเขาก็ทำกินนะหนูไม่กินปลาร้าอยู่แล้วก็หาได้อืม
เนี่ย กระเทียมตำกระเทียม ตำกระเทียมตำพริก แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปใส่กุ้งแห้งถ้ามีกุ้งแห้งไม่ใส่ก็ได้ก็น้ำตาลปี๊บ
อืม
ซื้อน้ำตาลปี๊บไปก็ได้ใส่น้ำปลาหน่อยมะนาวมะนาวแล้วนี่มีน้ำส้มจี๊ดด้วยของเรา คือเอาตามใจเราอะรสชาติเปรี้ยวนำเรากิน
ใช่ น้ำตาลปี๊บมันน่าจะหายากสุดแล้วปะ
เราก็ซื้อที่นี่ไปไม่ได้เหรอสักโลนึง
ได้แต่มัน
ใส่กระเป๋าไป
ต้องต้องไปดูก่อน ว่ามันเป็นกระปุกหรืออะไรมันจะได้ไม่ละลาย
ไม่มันเป็นถุง
มันจะละลายไหม
เขาใส่เป็นถุงเราก็ใส่หลายๆชั้นเลยเดี๋ยวหนูก็ไปเอากระปุกใส่ที่นู่น
อ๋อ เพราะมะเขือมะมะเขือเทศมันต้องมีอยู่แล้วป่ะที่
ใส่เป็นถุงนั่นแหละ แล้ว ปิดก่อน กินเยอะก็ใส่เยอะ กุ้งแห้ง มะนาว พักก่อนก็ได้ลูก เติมส้มจี๊ดไปหน่อย เดี๋ยว อย่าเพิ่งนี่มากน้ำปลา แล้วก็เดี๋ยว คลุกไปค่อยๆคลุก ที่ใส่ มะละกอลงไปตอนตำพริกกับกระเทียมเพราะจะไม่ให้มันกระเด็นไงลูก
ไม่ต้องใส่มะละกออีกใช่ไหมมันน้อย
ใส่ดิอันนี้แค่ คลุกเครื่องก่อน ตอนนี้เราก็ชิมดู ว่ารสไหนนะ อืมเยี่ยมแล้ว เปรี้ยวแล้วมะนาวปลานิดนึง
นั่นนิดเลยเหรอ เขาต้องบีบๆอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่บีบก็ได้กระซวกกระซวกอะ บีบมันก็เร็วกว่า ในรสที่ต้องการก็ ใส่มะละกอลงไปให้หมดที่ตามที่เราจะ ถ้าตำน่ะ ถ้ามะละกอเยอะก็ต้องให้รสจัด
อ้าวแล้วมะละกอหมดแล้วเหรอ
ๆนี่ นี่สองลูก อันนี้เราก็ โขกไปให้มันเข้าเนื้อ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ แล้วก็ชิมอีกทีนึง ถ้ามันขาดรสอะไรไปก็เติม แต่ถ้าเติมทีหลังมันก็จะไม่ค่อยเข้าเนื้อเราต้อง คลุกน้ำ ปรุงน้ำให้อร่อยแต่แรกก่อน อืมได้
พอแล้วไหมมันหนึ่งนาทีห้าสิบสี่อะ
อืม อืม เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้มากินข้าวกัน อันเกรียมๆมาแม่กินนะคะ ลูกสาวกิน อันที่สองเขาบอกว่ามันมีมันติดเยอะอร่อยดีแม่ เขากินกับข้าวไปเหลือสามชิ้นนะคะ กินกับข้าวไปหน่อยแล้วเขาจะกินส้มตำตามทีหลัง เพราะว่าหลังจากที่ลูกถ่ายภาพส้มตำไปแล้วเขาก็มากินข้าวกับหมูก่อน อันนี้ของคุณแม่เลยค่ะ ข้าวกับหมู แล้วก็กินกับส้มตำไป เพราะว่าถ้าไม่กินข้าวแสบท้องอย่างที่บอกนะคะ พี่น้องค่ะ กินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ สิ่งไหนที่เราชอบเราก็ทำไปกินไป ชอบรสไหนก็ปรุงเอานะคะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แก้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พี่น้องกินข้าวกับส้มตำกันค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกท่าน